กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โดยประมาณนะครับ สิบเจ็ดโมง สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงาน ระบบแสงสีครับ ตอนนี้กำลังลุยครับ แสงสีเสียงกำลังลุยครับ ตอนนี้ เริ่มลุยเริ่มลงมือแล้วครับ หลังจากแดดอ่อนๆครับ เริ่มลงมือกันแล้วครับ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเป้ยเสื่อสาดครับ เต็มแล้วครับ ด้านหน้าเวที ตอนนี้หน้าเวทีบ่มีหม่องอยู่แล้วนะครับ เสื่อสาดเต็มแล้วครับ เหลือแต่ด้านข้างนะครับ รอบข้างแล้วก็ด้านหลังโอ้หลังมิกเลยครับบัดนี้ เต็มพื้นที่ดีครับ ตอนนี้เหลือแค่ระบบแสงสีกับระบบเสียงนะครับ เสื่อสาดตอนนี้ก็ทยอยมาเต็มแล้วครับ ทีมงานเริ่มลุยเริ่มลงมือครับ ตอนนี้เราเริ่มทำการแสดงสามทุ่มนะครับ สอดแจ้งจังปังกับงานฟรี อยู่ที่สนามกีฬาครับ สนามกีฬาอำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครครับ อย่าลืมครับเดินทางมาครับ พี่น้องอยู่แถบนี้นะครับ อำเภออากาศอำนวย อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอพังโคนนะครับ บนว่ามือนี้เดินทางมากันหลายแท้แน่นอนครับ เพราะว่านานๆที่ครับเราจะได้มาทำการแสดงอยู่แถวนี้นะครับ แทบจะบ่ค่อยมีงานแถวนี้เลยนะครับ มีโซนฟังพูนรอบที่แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้ใกล้บ้านบอลครับ อากาศอำนวยครับ เดินทางมากันหลายครับ ห่างกันยี่สิบกว่าโลครับพี่น้อง นี่ครับกำลังทยอยกันมาจับจองพื้นที่เรื่อยๆครับ มาหอดข้างหน้าแล้วเด้อครับ ยังทยอยกันมาเรื่อยๆครับบ่ขาดสายครับ ชมบรรยากาศด้านบนเลยนะครับ แต่บอลก็จะทำการเดินสายแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบ ทำการเดินสายเดินระบบแล้วนะครับ เราจะเริ่ม พอมันนี้ล่างกับไส้ครับ สามารถเดินสายไฟสาย แล่นสามารถ เดินได้เลยครับแต่เว้นครับมื้อนี้ แล้วก็จะเทสแบบนี้ ทุกมือครับ อุ้ยแว่น สุดยอด เออ ป่าใส่ไป โอ้ยเว้าสมรมผู้เฒ่าว่าซั่นเฮ้ยพุ่น เฮ้ยบ่ทันเฒ่าดอก ไผว่าเฒ่าเด้นี่ นี่น้องหลาหมู่นี่ <laughs> น้องน้องหลาหมู่ <laughs>
นั่งนี่ นี่อุ้งอิงมันกันสิมานี่ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จอบฟังนะจอบฟังนะบ่ให้ซุ่มให้เสียงนะโอ้ โอ้ครับ <coughs> ได้เบิ่งจักเทื่อไหมครับยังแม่นบ่เทื่อแรกแม่นบ่โอ้ย
ข่อยเบิ่งตั้งแต่มาสมัครคุณ
มาเบิ่งไกลๆเลยบัดนี้
จ้าตั้งแต่อีนั่งมาสมัครน้ำพ่อโจ
ปาด ผมก็ เอฟ ซี เพิ่นตั้งแต่เพิ่นมาสมัครมื้อแรกครับแม่นครับ
โอ้ย
บ่ โอ้พู้น
อยู่ไกล
มาแต่สกลโอ้
ถ้าคอยไกลนะแม่ทุกคนเราบ่ได้เห็นเราจ้าเทื่อเบิ่งแต่อยู่โทรศัพท์
ครับ แม่นครับแม่นเพราะว่าโซนนี้บ่ค่อยได้มาเนาะ
แม่นถ้าคอยไกล
แม่นครับได้มาแล้วก็ต้องต้องได้มาเบิ่งกันวะ
เอา
<laughs>
สิได้ถ่ายรูปน้ำอีหลาบ่นอมื้อนี้
ได้ถ่ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาครับมาแล้วเพิ่นก็จะมาพบปะ เอฟ ซี ข้างหน้าครับเดี๋ยวเพิ่นก็ย่างมา
แม่นแล้วสิหา เอฟ ซี เด้เราบ่ผู้ใดเด้
แม่นครับ แม่น
เพิ่นว่าข่อยอยากให้
อะฮะ
เจ้าสิไปอยากให้เฮ็ดหยังเจ้าเป็นบ้า
อยากเห็น อยากเห็นแรงบ่ได้เห็นหยังออกอยู่ครับออกอยู่ครับ ที่จับจองด้านหน้าเวทีได้เห็นใกล้กว่าหมู่แหล้วครับ
ไม่แล้ว
แม่นครับ ด้านหน้าเลย
เบิ่งแน่เทวดาเราเอาไว้ให้เบิ่งแน่หน่อยๆ โอ้ย
สิถ่ายไว้สิถ่ายสิถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่ามื้อนี้จะอยู่สอดแจ้งนี่นะครับ
โอ้ยก็แจ้งหมดแล้วเนาะรถมาถิ่มไว้แม่
แจ้งโอ้ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกมาเบิ่งครับ เดี๋ยวออกมาเบิ่งเป็นหลักฐานไว้
ไปเห็นแล้วต้นมีสาต้นหวยแสง พี่น้องบ้านหวยแสง พูดแล้ว
แม่นครับมาหลาย
ไอ้ย่านี่นะ
รอบๆรอบๆแถวนี้มาน่าจะมาหมดนะครับ เพราะว่า นานที่ได้มาทำการแสดงอยู่แถบนี้
ก็แจกจักแสนดิ
ครับ
จักแสน
ผมบ่มั่นใจครับ แต่ว่า
สามแสนห้าพุทธบาไกลปานนี้ต้องเพิ่ม
ไกลแม่นครับ เพราะว่าเดินทางมาจาก
ใกล้ๆกับสามแสนห้า ก็ต่ำกว่า สี่แสน ไป สารคาม เพิ่นมาแต่สารคามบ่หรืออยู่ไส แต่ว่าบ้านนั่นน่ะ สาวน้อยอยู่สารคามเนาะ
อยู่สารคามแม่นครับ มื้อคืน มื้อวานเดินทางมาจากชลบุรีครับ
เออแม่น
ไผครับ
อุ๋งอิงอยู่ศรีสะเกษแต่ว่ามาล่ำอยู่สารคาม
อุ๋งอิ๋งอยู่ศรีสะเกษครับ แต่หมอลำอยู่สารคามครับ
แต่ว่าเพิ่นอันน่ะมาแต่อันตลาดอีหยังเกาะ เบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่ ซื้อออนไลน์เบิ่งบ่ได้แม่นั่น
บ่
ห่วย
ป๊าด
เบิ่งสอดแจ้งบ่เด้
เบิ่งสอดแจ้งพร้อมครับ
ห่วยซื้อออนไลน์ตลอด
ออนไลน์ก็เบิ่งสอดแจ้งได้นะครับ
แม่น
เพิ่นก็มีออนไลน์ให้เบิ่งนำก็ดีอยู่ครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองมือ
สองมื้อ
พ่อใหญ่การใส่มาบ่
พ่อการมาอยู่ครับ
ตี
อยู่ด้านหลังครับพ่อการ
พอคือขึ้นหอดแล้วแถ
เดี๋ยวเลา เดี๋ยวเลาก็ย่างออกมาครับ
บอกแล้วมาหาเท่าข่อยในเด้อ เอฟซี
บ่
อยากเห็นว่าซั่น
เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นก็ย่างมาครับ ฮะ
ใส่ไอ้เสลียวไปไปรีอยู่ใส่เฮ็ดงานน้ำหมูบ่ดิ
บ่ครับบ่ ไอ้เหลียวกลับบ้านครับ ไอ้เหลียวกลับบ้านแม่นครับ
เอาละเมื่อที่ไอ้เสลียวโอ้
แสดงว่าเบิ่งบ่ครบช่องเดะนี่ <laughs>
เอาละเมื่อบานตี
แม่นครับ ไอ้เหลียวเมือบ้านครับ ไอ้เหลียวเมือบ้านหมอนัดครับ
แล้วโอกหักบ่
ฮะ
แล้วโอกหักบ่แล้วละเมื่อบาน
คือรู้ <laughs>
<laughs>
โอ้
พ่อใหญ่เสลียวอกหักจากน้ำตาลบ่สาวตาล
บ่ ป๊าด เอฟ ซี แท้เดะรู้คักครับ
ร้อยเอฟซีแท้ เรื่องยังมือนี่ ผ้าแดงนั่งไอ
<laughs>
ว่าจะเรื่องหยังเบาไปก่อนว่ามือฟาด เบิดปีผ้าแดงนั่งไอ ปีละเทือเพิ่นเปลี่ยน
เอฟ ซี แท้รู้คักว่าไอ้เหลียวอกหักว่าซั้น เออ เอฟ ซีอีหลีรู้
ไอเลี้ยงอกหักบ่
<laughs> เอฟ ซี รู้แท้เดะนี่ เอฟ ซี แท้เดะนี่ได้รู้ปานนี้ เออ แม่นครับ กลับบ้านครับ กลับบ้าน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ